เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวฝีมือดีของวงการเลยทีเดียวครับสำหรับดาวอภิสรานุตยกุลพิธีกรสาวทางช่องสามที่แฟนๆจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดีจากรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วและเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกถามมาเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของการปลดพนักงานช่องสามออกครั้งใหญ่ว่ามีเจ้าตัวเป็นหนึ่งในนั้นด้วยหรือไม่ล่าสุดนะครับดาวอภิสราออกมาอัดคลิปแจ้งข่าวว่าเธอสิ้นสุดการเป็นพนักงานของช่องสามเรียบร้อยแล้วหลังทำงานมานานกว่า สิบเก้า ปีโดยเธอจะทำหน้าที่ในรายการผู้หญิงยกกำลังแจ๋วเทปสุดท้ายนะครับช่วงสิ้นเดือนธันวาคมนี้โดยเธอบอกว่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะและคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนหลายคนก็ได้โทรเข้ามานะคะทั้งโทรเข้ามาส่งข้อความเข้ามาหรือทักมาถามทางช่องทางต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของช่องสามใช่ไหมคะและหลายคนคงจะได้ยินสถานการณ์ของช่องสามในตอนนี้กันนะคะดาวเองเป็นพนักงานช่องสามค่ะอยู่มาตั้งแต่ปีสี่แปดซึ่งนับมาถึงตอนนี้ก็ปีหกเจ็ดใช่ไหมคะก็อยู่กับช่องสามมาประมาณสิบเก้าปีแล้วค่ะเป็นบ้านที่ทุกคนน่ารักทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงานพี่ๆน้องๆทางช่องสามทุกคนตั้งแต่รปภแม่บ้านทุกคนน่ารักกันหมดเลยค่ะหลายคนก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยว่ายังอยู่หรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้ก็เลยจะมาบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วช่องสามมีการปรับลดพนักงานในเที่ยวนี้เยอะมากคือจริงๆเนี่ยมันมีมาหลายรอบมากๆถ้าเกิดหลายคนได้ติดตามนะคะแต่ว่าในรอบนี้ค่ะด้วยความที่ดาวอยู่ช่องสามมานานช่องสามก็ดูแลดาวทำให้ดาวได้มีวันนี้ได้รู้จักกับทุกๆคนนะคะก็ในวันนี้อยากจะมาบอกกับทุกๆคนว่าสิ้นสุดการเป็นพนักงานช่องสามแล้วนะคะสำหรับดาวตอนนี้ถือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะคะแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดการทำงานทั่วๆไปนะคะก็ยังรับงานรับจ็อบอยู่นะอีเวนต์ต่างๆพิธีกรต่างๆหรือแม้แต่งานการสอนการบรรยายนะคะหรืองานช่องอื่นๆสามารถติดต่อมาได้เหมือนเดิมแต่ว่าหลายๆคนจะเจอดาวได้หน้าจอช่องสามจนถึงเทปสุดท้ายก็คือสิ้นเดือนธันวาคมนะคะเป็นเทปสุดท้ายของผู้หญิงยกกำลังแจ๋วของดาวเองค่ะยังไงก็ฝากติดตามช่องสามต่อไปนะคะสนับสนุนช่องสามต่อไปเรื่อยๆก็ยังคงมีความตั้งใจสำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่นะคะที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกๆคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะมันเป็นความสมัครใจของดาวด้วยนะคะที่ถือว่าโอเคเราอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าอยู่มานานพอสมควรแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ๆให้น้องๆได้ขึ้นมาด้วยนะคะส่วนใครสนใจอยากจะร่วมงานกับดาวก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะทุกที่ตอนนี้ว่างอยู่นะคะเปิดโอกาสให้จีบได้นะคะไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องให้กำลังใจจริงๆเป็นความสมัครใจของตัวเองด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณช่องสามด้วยอย่าลืมติดตามนะคะช่องสามก็ยังคงอยู่ต่อไปอยู่เป็นเพื่อนของคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะคะและเมื่อมีคนเข้ามาสอบถามว่าจ้างออกหรือได้เงินชดเชยสามร้อยวันเป็นเงินเท่าไหร่ดาวอภิสราก็ตอบแบบขำๆว่าสามบาทค่ะพอคนก็ถามอีกนะครับว่าสามบาทนี่ทองใช่ไหมแล้วเจ้าตัวก็บอกว่าใช่และเมื่อมีคนมาแสดงความคิดเห็นว่าสิบเก้าปีไม่ครบยี่สิบปีก็ไม่ได้สี่ร้อยวันสิดาวอภิสราก็บอกว่าไม่สนค่ะเชิดค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะหลายคนนะคะก็ได้โทรเข้ามานะคะทั้งโทรเข้ามาส่งข้อความหรือว่าถามมาทางช่องทางต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของช่องสามใช่ไหมคะหลายๆคนคงจะได้ยินสถานการณ์ของช่องสามในตอนนี้นะคะก็ดาวเองเป็นพนักงานช่องสามค่ะอยู่มาตั้งแต่ปีสี่แปดซึ่งนับถึงตอนนี้ก็ปีหกเจ็ดใช่ไหมคะก็ประมาณสิบเก้าปีแล้วค่ะอยู่กับช่องสามมาสิบเก้าปีก็เหมือนเป็นบ้านที่แบบว่า ทุกคนน่ารักนะคะทั้งเจ้านายเพื่อนร่วมงานพี่ๆน้องๆชาวช่องสามทุกคนนะคะตั้งแต่แม่บ้านรปภทุกคนน่ารักกันหมดเลยค่ะหลายคนก็แสดงความแบบเอ๊ะเป็นห่วงเป็นใยว่ายังอยู่หรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้ก็จะเลยมาบอกทุกๆคนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่องสามมีการปรับลดพนักงานในเที่ยวนี้เยอะมากจริงๆมีมาหลายหลายรอบมากๆแล้วถ้าเกิดหลายคนได้ติดตามนะคะแต่ว่าในในรอบนี้ค่ะด้วยความที่ดาวอยู่กับช่องสามมานานช่องสามก็ก็ดูแลเรานะคะทำให้เรามีทุกวันนี้แล้วก็ได้รู้จักกับทุกๆคนนะคะก็ในวันนี้อยากจะมาบอกทุกคนว่า สิ้นสุดนะคะการเป็นพนักงานช่องสามแล้วสำหรับดาวตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฟรีแลนซ์นะคะแต่ว่ายังไม่สิ้นสุดการทำงานเอ่อทั่วๆไปนะคะก็ยังรับงานรับ จ็อบอยู่นะอีเวนต์ต่างๆพิธีกรต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นงานเรื่องของการสอนการบรรยายนะคะหรืองานช่องทางอื่นๆสามารถติดต่อมาได้เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าหลายๆคนจะเจอดาวได้ หน้าจอช่องสามนะคะจนถึงเทปสุดท้ายก็คือสิ้นเดือนธันวาคมนะคะเป็นเทปสุดท้ายของผู้หญิงกำลังแจ๋วของดาวเองนะคะก็ยังไงฝากติดตามช่องสามต่อไปนะคะสนับสนุนช่องสามต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าก็ยังคงแบบมีความตั้งใจสำหรับพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่นะคะที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆให้กับทุกๆคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่ามันเป็นความสมัครใจของเราด้วยนะคะที่ถือว่าโอเคมาถึงตรงนี้เราก็อยู่มานานมากพอสมควรและก็เปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ๆให้กับน้องๆได้ขึ้นมาด้วยนะคะส่วนใครสนใจอยากจะร่วมงานนะคะกับดาวก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะทุกที่ตอนนี้ว่างอยู่นะคะเปิดโอกาสให้จีบได้นะคะไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องให้กำลังใจเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นความสมัครใจของตัวเองด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณช่องสามด้วยอย่าลืมติดตามนะคะช่องสามก็ยังคงอยู่ต่อไปอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้คุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะคะส่วนดาวก็ติดตามกันได้ผู้หญิงกำลังแจ๋วจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะ